จงจ้าแม่เอาบางโอนเรื่องเฮียนะก็ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันนะกับผมประแดกเกิดช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับทุกคนนะวันนี้ก็พาทุกคนทุกท่านนะครับมากินอาหารที่เขาบอกว่ากำลังเป็นกระแสนะครับทุกคนนี่ เส้นหมี่นะครับ อันนี้เส้นหมี่นะครับเส้นหมี่ อันนี้อะไรครับไก่ เส้นหมี่ไก่ฉีกนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าเป็นกระแสฮิตเลยนะครับทุกคนนะ กระแสฮิตเลยนะครับเขากำลังฮิตกินกันอยู่นะครับ ทุกคนนะเรียกว่า หมี่ ไก่ฉีกนะครับ ทุกคนแล้วก็มีเป็นยำลูกชิ้นนะครับนะเป็นยำลูกชิ้นปลานะครับยำลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับส่วนซึ่งเขาบอกว่าลูกชิ้นนี้นะครับนะคือไม่มีเขาเรียกว่าไม่ผสมแป้งนะครับทุกคนนะ ก็มีเป็นลูกชิ้นรักบี้ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหือกล้วยนะครับทุกคน หือกล้วยนะครับทุกคนนะก็ วันนี้อาจจะไม่มีผักไม่เน้นผักด้วยนะครับทุกคนแต่ก็คาดว่าน่าจะอร่อยแซ่บแซ่บจวดจวดคือเก่านะครับทุกคนนะโอเคนะครับ ก็พูดมากก็ไม่หายหิวนะครับ มาแซ่บมาจวดกันเลยดีกว่านะครับนะก็ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดก็ ถามข่าวน้ำข่าวนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเป็นยังไงกันบ้าง สบายดีไหมครับทุกคนขอให้ทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้เยอะนะครับส่วนผมก็สบายดีนะครับทุกคนมา ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงก็โอเคแล้วนะครับทุกคนโอเคจัดไป วันนี้ใช้ตะเกียบนะครับทุกคน อร่อยมาก หมี่ไก่ฉีกนะทุกคน อันนี้เป็นแคบหมูทรงเครื่องนะครับทุกคน น่าจะเป็นหนังไก่นะ หนังไก่คลุกเครื่องนะครับ เปลือกกล้วยนะครับ หอมกรอบอร่อยมาก อร่อยกรอบมาก โอเคนะครับทุกคนอร่อยมากนะครับนะ มีไก่ฉีกนะครับ แล้วก็กินคู่กับ ยำลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับทุกคนแบบไม่ผสมแป้งนะครับโบอร่อยสุดยอดนะครับเผ็ดเปรี้ยวสะใจมากนะครับทุกคนนะแล้วก็ วันนี้ก็มีน้ำส้มนะครับจากป้าลีนะครับ ซึ่งให้การสนับสนุนช่องเรานะครับทุกคนนะก็ขอขอบคุณนะครับป้าลีนะครับที่ให้การสนับสนุนเรามาเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมนะครับ หรือว่า ของทานอย่างอื่นนะครับ หลายรายการนะแม้แต่ตุ๊กตาก็มีนะครับทุกคน <laughs> วันนี้ก็ได้เป็นน้ำส้มมาก็ขอขอบคุณครับป้าลีนะครับ ขอบคุณนะครับ น้ำส้มอร่อยมากครับผม ไม่เปรี้ยวไม่หวาน พอดีพอดีนะครับผม สุดยอดนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกคนพาทุกคนทุกท่านมาทำมาชวดนะครับ ทุกคนนะก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆวันนี้อิ่มแล้วคงต้องขอกล่าวคำว่า จุงกา สวัสดีครับ พบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ พบกันพรุ่งนี้นะครับ